ษาอุโบสถเนี่ยนะครับแต่เขาตื่นขึ้นมาแต่เช้าก็เลยทานข้าวก่อน กินข้าวก่อนกินข้าวตะเช้ากินข้าวตะดึก นะแล้วก็มารับมารับศีล มารับศีลนะแต่ตอนเย็นเนี่ย กินข้าวแล้วรับศีลตอนเย็นรับศีลแปดตอนเย็นจะได้บุญไหมคะอะไรวะเนี่ย
ศีลอุโบสถไหม น่าจะอุโบสถอยู่เนาะ
ครับ ครับ
คือสมาทานอุโบสถตอนเย็นก็ได้ แต่หมายความว่าเรายังไม่ไม่ได้กินข้าวหลังจากเที่ยงนะ
ครับ
คือหลังจากเที่ยงมาเนี่ยเรายังไม่ได้กินข้าว แต่เราเพิ่งกลับมาดูปฏิทิน เพิ่งได้ยินเสียงหลวงพ่อตีกลองตีระฆังเราเพิ่งรู้ว่าวันนี้เป็นวันพระ เมื่อเช้าเราก็เลยลืมสมาทาน แต่ถ้าถามว่าวันนี้เราได้ทาปากหรือยังยัง
อืม
เราได้กินข้าวหลังเที่ยงหรือยังก็ยัง สมาทานได้เลย สมาทานตอนบ่ายๆก็ได้ แต่บัณฑิตท่านนับให้แค่อุโบสถครึ่งวัน
ครึ่งวันครับ
ครับ แต่หมายความว่าวันนั้นต้องยังไม่ได้ผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งเลยนะ
ยังไม่ได้ผิดศีลข้อใดข้อหนึ่ง
ถ้าสมาทานอุโบสถหลังเที่ยงท่านนับให้แค่ครึ่งวัน
ครึ่งวัน
ครับเหมือนกับอุโบสถของคน
นะ
คนงานบ้านท่านอนาถเศรษฐี นะเพราะเพราะว่าแกไม่รู้ว่าคนบ้านนี้เขาสมาทานอุโบสถกัน ตอนเช้าแกก็เลยออกไปทำงาน
ครับ
ออกไปแต่เช้าไม่มีใครบอกแก นะครับตอนเย็นแกกลับมา จะมาก็ใช้ชีวิตปกติก็คือจะมากินข้าว แต่พอดี ท่านอนาถะเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ย เห็นว่ามีคนงานใหม่คนหนึ่งแกไม่รู้ประเพณีของบ้านนี้ออกไปทำงานแล้ว อนาถาก็เลยบอกว่าจะให้เขารักษาศีลเหมือนพวกเราไม่ได้ เพราะเขาไปทำงาน เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะไปใช้พลังงานเยอะ ก็เลยให้ทำอาหารเพื่อเขาคนเดียว พอเขากลับมาจะมากินข้าวเนี่ยมันไม่เหมือนทุกวันมันมันเงียบ ปกติทุกวันเสียงดังเพราะคนมารอรับข้าวเนี่ยเยอะ พอเขาเห็นว่าเขาคนเดียวที่มารับข้าวเขาก็เลยถามว่าทำไมวันนี้ไม่มีใครมารับข้าว นะคนในบ้านเล่าให้ฟังเขาก็เลยบอกว่า เราผู้เดียวที่จะมาไม่เหมือนใครในบ้านนี้มันไม่ดี ก็เลยอยากจะสมาทานตอนนี้ได้ไหม ทำให้เหมือนคนอื่น ซึ่งท่านอนาถาก็บอกว่าได้ แต่มันจะได้แค่ครึ่งวัน แต่ก็คือว่าต้องไม่กินข้าว แต่ท่านอนาถาก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเอาวันนี้ดีกว่าเพราะเธอไปทำงานมา รอโอกาสหน้าค่อยทำแต่เขาก็เข้มแข็งบอกว่าจะเอาตอนนี้เลย
ครับ
นะซึ่งอนาถาก็บอกพยายามจะเอาของกินที่มันกินได้น่ะเป็นเภสัชเป็นอะไรมาให้เขากินเขาก็ไม่กิน แต่จะให้เขากินคนเดียวเขาไม่กิน ทนเอาแต่พอดีคืนนั้นก็ตาย
อ๋อ
เพราะว่าลมมันตีขึ้น
ลมตีขึ้น
อ่าแล้วตายแล้วก็ไปเกิดเป็นรุกขเทวดา แล้วเขาก็ไม่ได้มาเล่าให้คนฟังว่าอานิสงส์ของศีลครึ่งวัน
ด้วยอานิสงส์ของการรักษาศีลครึ่งวัน
ศีลอุโบสถครึ่งวันก็ยังมีผลมีอานิสงส์มากมาย
ครับ
ครับ
อ๋อสาธุครับนะ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของศีลนะโยมนะนะเพราะฉะนั้นเรื่องของศีลโยม อยากให้โยมได้เข้าใจว่า นะ ศีลเนี่ยสำรวมคือสำรวมกายวาจาถ้ากายวาจามันเรียบร้อย นะ หรือว่ากายวาจาที่มีความสำรวมอยู่มันจะไม่ละเมิดหรือว่าไม่ทำบาปหรือไม่ทำอกุศลกรรมที่เป็นไปทางกายทางวาจาขณะนั้นชื่อว่าเรามีศีล นะ